วันนี้เป็นการ test ละเอียดรอบสุดท้ายนะครับ วันที่ หก เดือน สี่ เมษายนนะครับ เตรียมการจัดส่งให้ลูกค้านะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง Star Pure Gold Series ลูกค้าแจ้งว่า มีปัญหาเรื่องของ ระบบ Flushing ระบบการทำงานนะสลับกันไปมา จากที่ตรวจสอบอาการเบื้องต้น นะฮะ ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ แต่ ลูกค้าได้แจ้งว่าแรงดันน้ำบ้านลูกค้าค่อนข้างมีปัญหา จึงได้ให้ทาง ช่างได้เปลี่ยนตัวจับแรงดันต่ำให้นะฮะ ให้ตัวที่มีสปริงอ่อนนุ่มกว่าเดิม นะฮะ คราวนี้เราก็จะมา test เครื่องในนี้เป็นไส้กรองตัวใหม่ทั้งหมดนะฮะ ไส้กรองตัวใหม่ทั้งหมดในนี้จะมีทั้งหมดห้าไส้นะฮะซึ่ง จะแถมไปให้ลูกค้าด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำมา test ระบบการทำงานกันครับ ตอนนี้เราได้ต่อสายน้ำเข้า นะฮะ ก็จะเป็นน้ำทิ้ง ก๊อกน้ำดื่มนะฮะแล้วก็เป็น น้ำประปานะโดยที่เราจะปิดตัวนี้ไว้นะครับ ปิดตัวแท้งไว้นะฮะ ดูเสียบปลั๊กดูการทำงานกันครับ เบื้องต้นนะฮะระบบจะทำการ flushing ก่อนนะฮะซึ่งจะใช้ระยะเวลา ประมาณ สี่สิบ วินาทีนะครับน้ำจะพุ่งออกแรงมากนะครับในตัวนี้ น้ำพุ่งออกแรงมากนะ หลังจากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่โหมด การทำงานในการกรองน้ำนะฮะจะเป็นรูปหยดน้ำนะฮะ ถ้ากรณีที่ มีการใช้น้ำหรือน้ำไม่เต็มแท้งนะครับตัวนี้จะทำงานอยู่ตลอดเวลาจะค้างอยู่ตรงนี้ นะฮะไม่ไม่กลับมา flushing นะครับ จนกว่าที่เราจะ เริ่มต้นระบบใหม่นะฮะถึงจะขึ้น flushing ตัวนี้ได้ทำการ test หลายรอบมากนะฮะ ทางร้านก็ ไส้กรองสองชุดนะฮะที่ทำการ test บอร์ดไป เพื่อจะดูอาการผิดปกติที่เกิดขึ้น อ่า คราวนี้นะฮะเราก็จะมาดูเรื่องของ น้ำดีนะ แล้วก็น้ำเสีย อันนี้จะเป็นการ test เรื่องของ ระบบแรงดันต่ำเมื่อน้ำประปาไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวจะปิดก๊อกน้ำเข้าครับ คลิปนี้อาจจะใช้เวลา นานหน่อยนะครับ เพื่อที่จะแสดง ระบบการทำงานทั้งหมดนะครับให้ครอบคลุม เพื่อที่ลูกค้า จะได้ใช้งาน ได้อย่างสบายใจนะครับ Shortage นะ ก็จะโชว์ตอนที่เรา ปิด ก๊อกน้ำไว้นะ ก็คือน้ำไม่ไหลนั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเราจะเปิดเมื่อน้ำประปาเข้าหรือมีแรงดันเข้านะฮะ ระบบก็จะกลับมาในโหมดของการกรองต่อ นะครับ แอดมินจะเทสเรื่องของ น้ำนะครับเมื่อน้ำเต็มถังแล้วนะฮะ จะตัดขึ้น full tank ตัวนี้หรือเปล่านะครับ แอดมินก็จะ ทำการหักนะครับหักสายตัวนี้นะฮะ เพื่อที่จะให้แรงดันอั้นนะครับ ต้องรอสักพักนะครับ กว่าน้ำจะเต็มกระบอก ตัดขึ้น full tank ก็คือน้ำเต็มนั่นเอง เมื่อเรามีการเปิดการใช้น้ำนะฮะ ปล่อยตัวนี้นะ ระบบก็จะกลับมาอยู่ในโหมดของ การกรองใหม่นะฮะ ทุกอย่างทำงานปกติทุกเมนูนะฮะไม่มีการ ผิดเพี้ยนนะครับโดยการ จับเวลาและ เปลี่ยนอะไหล่ให้หนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นตัวจับแรงดันต่ำให้สปริงนุ่มขึ้น ขอบคุณครับ